ปอยจะพาทุกคนไปดูจุดเด่นของ Google Network ค่ะ โดยเริ่มจากการทำความรู้จัก Virtual Private Cloud Network และลดความวุ่นวายในเรื่องของการจัดการทั้ง2 Network ในกลุ่มของ OWASP Top 10 เพื่อจัดการ traffic ที่จะวิ่งไปยังหลังบ้าน และจะช่วยให้การทำงานนะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปอยอีกเช่นเคยนะคะใน Cloud the Series ในคลิปที่แล้วเนาะเราได้พูดคุยกันไปเกี่ยวกับ Networking Concept นะคะ และในคลิปนี้นะคะปอยจะพาทุกคนไปดูจุดเด่นของ Google Network ค่ะ โดยเริ่มจากการทำความรู้จัก Virtual Private Cloud Network หรือเรียกสั้นๆได้ว่า VPC Network ค่ะ โดย VPC Network นะคะเป็น Global Network นะคะที่สามารถสร้าง Subnet ได้ในหลาย ๆ region ทั่วโลก ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของ GCP เลยค่ะ ที่ Cloud Provider เจ้าอื่นเนี่ยยังไม่สามารถทำได้ ข้อดีก็คือเมื่อเป็น network เดียวกันนะคะ ก็จะทำให้แต่ละ instance เนี่ยสามารถใช้ internal IP เพื่อคุยกันภายใน network ได้ โดยไม่ต้องแยก VPC ตาม region แล้วเสียเวลา peer VPC และลดความวุ่นวายในเรื่องของการจัดการทั้ง2 network ค่ะ ในส่วนของ LB หรือ Cloud Load Balancing นะคะ มีมากมายหลากหลายตามความต้องการในการใช้งานเลยนะคะ ทั้ง Global External HTTP หรือ HTTPS Global TCP หรือ
UDP
SSL หรือ TCP Proxy Regional และ Internal HTTP หรือ HTTPS Load Balancing จะขึ้นอยู่กับ Client Protocol และ Configuration ของเรานะคะ เพื่อจัดการ traffic ที่จะวิ่งไปยังหลังบ้าน และจะช่วยให้การทำงานนะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถใช้ LB นะคะ ร่วมกับ Cloud Armor ที่เป็น WAF เพื่อเพิ่มความสามารถในการปกป้องระบบของเราจากภัยอินเทอร์เน็ตต่างๆ ในกลุ่มของ OWASP Top 10 หรือการจัดอันดับความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ และระบบ Firewall บน GCP เป็นแบบ Firewall Rules คือเราสามารถกำหนด rules ให้กับ Instance ภายใน Network ของเรา ว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ traffic ที่มาจากซอสไหนสามารถวิ่งเข้ามาได้หรือไม่ได้บ้าง หรือกำหนดจากพอร์ตหรือโปรโตคอลก็ได้ นอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะกำหนดให้แต่ละ instance นะคะโดยใช้แท็กได้อีกด้วย และ Firewall Rules ของ Google Support ทั้ง IPv4 และ IPv6 นะคะ สามารถที่จะกำหนดความสำคัญของแต่ละ rules ได้อีกด้วย และในคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันว่า Google เนี่ยเขามีวิธีเชื่อมต่อจาก On-premise มายัง GCP ได้ยังไงบ้าง ถ้าไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ช่อง Tangerine นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปอยต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย